อีกประเด็นหนึ่งครับหลายคนที่จะขอสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์และผู้ประกอบการเนี่ยเจอเยอะมากเลย นั่นก็คือว่าถูก reject นั่นเองอะ reject จากสถาบันการเงินนะ หรือพูดกันภาษาบ้านๆชาวบ้านก็คือว่าคุณกู้ไม่ผ่านแบงค์ไม่ปล่อยกู้ให้กับคุณนั่นเอง
SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์นะครับ เราพบกันที่นี่นะครับที่ ConnectTheDots นะครับในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเราครับว่าจะเป็น Facebook YouTube Podcast และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆที่จะมีในอนาคตนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Follow กดติดตาม กด กดกดกดเลยฮะเพื่อคุณจะไม่ได้พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก Connect Dot รวมทั้งรายการ SumUp ของเราด้วยนะครับ วันนี้เราพูดถึงเรื่องของการซื้อบ้านครับผม เชื่อว่าเวลาพูดถึงเรื่องบ้านหลายคนบอกเลยฮะ เราจะเป็นเจ้าของบ้านอาจจะเป็นเพียงครั้งเดียวในชีวิตก็ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ บ้านไม่ใช่ราคาถูก อย่างน้อยๆตอนนี้หลักล้านล้าน หรือเอาละฮะอย่างน้อยหลักแสนบางคนบอกว่าจะได้เป็นเจ้าของเนี่ยมันอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตก็ได้ครับ แต่จริงๆแล้วการที่เราได้ไปดูบ้านไปเลือกซื้อบ้านไปเลือกซื้อคอนโดมิเนียมต่างๆเนี่ยนะฮะ นอกจากการที่เราจะได้โครงการที่ชอบทำเลที่ถูกใจนะส่วนกลางมีสระว่ายน้ำมีโน่นมีนี่มีที่จอดรถแล้วแต่สิ่งที่ยากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ นั่นก็คือการขอสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ หรือสินเชื่อบ้านจากธนาคารและสถาบันการเงินนั่นเองนะครับผมแต่รู้ไหมครับ สิ่งที่ทำให้หลายคนนั้นไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ นั่นก็คือภาระหนี้นั่นเองครับผมเพราะแน่นอนฮะชีวิตของเรามีค่ามีค่าอะไรบ้างฮะค่ากินค่าอยู่ค่าเดินทาง ค่าบัตรเครดิต และรวมทั้งหลายคนมีภาระครอบครัวบางทีเงินไม่พอทำไงก็ต้องไปกู้ฮะอย่างเช่นการขอสินเชื่อส่วนบุคคล การออกบัตรเครดิตหรือบางคนมีการซื้อรถ คงไม่ต้องถกเถียงกันวันนี้นะ เดี๋ยวคราวหน้าเข้ามาคุยกันแล้วกันว่าระหว่างซื้อบ้านกับซื้อรถอะไรดีกว่ากัน หลายคนมีภาระมีความจำเป็นครับผม และเมื่อเกิดภาระหนี้โดยเฉพาะหนี้ในระบบแบบนี้เนี่ยแหละครับผม ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าบางคนบอกบัตรเครดิตนั้นดีนะ เราจ่ายก่อนแล้วสิ้นเดือนค่อยไปจ่ายเงินอีกที แต่ถ้าคุณไม่มีวินัยทางการเงิน บางคนนั้นไม่จ่ายก็มี บางคนจ่ายเพียงแค่ขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นแหละครับเป็นสัญญาณที่อันตรายมากๆคุณมักได้ยินสถาบันการเงินพูดคำว่า ไม่ผ่าน คุณติดเครดิตบูโรหรือเครดิตบูโรติดแบ็คลิสต์คุณ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับประโยคนี้นั้นไม่ถูกต้องครับ เพราะจริงๆแล้วนั้น บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดหรือเครดิตบูโรนั้น ไม่ได้มีหน้าที่จะมาติดแบ็คลิสต์ใคร ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไม่อนุมัติสินเชื่อกับใครครับ แต่เครดิตบูโรนั้นมีหน้าที่รวบรวมข้อมูลการขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินต่างๆ มารวมกันครับ เพื่อที่จะมาให้คะแนน หรือภาษาการเงินเขาเรียกว่าให้ credit scorecard นั่นเอง ว่าคุณมีความสามารถในการชำระหนี้ได้มากน้อยแค่ไหน ดังนั้นหลายคนที่บอกว่าจ่ายขั้นต่ำก็ได้นี่ สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายไม่ตรงเวลาจ่ายช้า นั่นแหละครับ คุณจะทำให้คะแนน credit score ของคุณไม่ดีนั่นเอง เมื่อพิจารณาว่าจะให้สินเชื่อกับคุณหลายคนตกม้าตายตั้งแต่ตรงนี้ เพราะคุณขาดวินัยในการจ่ายเงินให้ตรงเวลาและจ่ายเงินให้ครบนั่นเอง อีกประเด็นหนึ่งครับ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในปีที่ผ่านมา ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ไม่เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ปีที่แล้วยังมีสถานการณ์โควิด ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท.เลยมีการผ่อนปรนครับ หลักเกณฑ์การกำกับดูแล สินเชื่อที่อยู่อาศัย และสินเชื่อที่เกี่ยวเนื่องกับสินเชื่อที่อยู่อาศัย หรือ แอล ที วี นั่นเอง พูดง่ายก็คือว่าบ้านหลังแรกถ้าไม่เกิน สิบ ล้านบาท สามารถปล่อยกู้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับคนที่มีบ้านหลังที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า ปีที่ผ่านมาธนาคารประเทศไทยมีการผ่อนปรนว่าคุณไม่ต้องวางเงินดาว แต่ในปีนี้เมื่อคุณจะมีบ้านหลังต่อๆไป คุณจะต้องวางเงินดาวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตามจำนวนบ้านที่คุณมี แต่บางคนบอกว่าคุณตวยแค่จะมีบ้านหลังแรกคอนโดหลังแรก เลือดตาก็แทบกระเด็นแล้วถูกต้องครับ อันนี้ผมก็เห็นด้วย และที่สำคัญครับในยุคนี้เรามีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นการเป็นฟรีแลนซ์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ขายของออนไลน์ ส่วนใหญ่ได้เงินเป็นเงินสดสิ่งที่ขาดคืออะไรรู้ไหมครับ การเดินบัญชี ไม่เอาเงินเข้าบัญชี ดังนั้นสถาบันการเงินไม่สามารถรู้ได้ครับว่าคุณมีรายได้มาจากทางไหน บางคนบอกฉันมีรายได้เยอะนะ ฉันได้รายได้วันหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านเลย แต่ธนาคารบอกว่าขอดูการเดินบัญชีฮะ ว่าคุณเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่ และคุณมีศักยภาพในการที่จะจ่ายเงินหรือจ่ายหนี้ในอนาคต ถ้าคุณเป็นเจ้าของบ้านได้หรือไม่ เพราะแน่นอนฮะธนาคารหรือสถาบันการเงินอาจจะไม่มั่นใจว่าวันนี้คุณมีรายได้มากก็จริง แต่ถ้าคุณปล่อยสินเชื่อให้คุณไปซื้อบ้านซื้อคอนโด ปรากฏว่าคุณชักดาบ คุณเชิดขึ้นมาเนี่ยแหละฮะก็กลายเป็นการทิ้งบ้าน และมันก็ตามมาด้วยหนี้เสียหรือหนี้ เอ็น พี แอล ในอนาคตนั่นเองครับทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า reject นั่นเอง ก็คือหมายความว่าบางคนที่ซื้อบ้านซื้อคอนโดแล้วทำเรื่องจองแล้วอยู่ระหว่างการรอว่าธนาคารหรือสถาบันการเงินจะปล่อยกู้หรือไม่ปรากฏพอเกิด reject ก็คือสินเชื่อไม่ผ่านเอาละจะไปคืนเงินจองคืนเงินดาวน์ต่างๆก็สุดแล้วแต่เนี่ยนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้เราหมดโอกาสในการที่จะเป็นเจ้าของบ้านหรือเจ้าของคอนโดมิเนียมทั้งๆที่เราดูทำเลก่อนแล้วดูห้องก่อนแล้วดูอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นผู้ประกอบการอสังหาเองก็รู้ถึงปัญหานี้ครับเพราะสุดท้ายมันส่งผลต่อยอดขายของเขานั่นเองเพราะบริษัทอสังหาคงไม่อยากถือคอนโดถือบ้านเอาไว้เยอะๆหรอกฮะก็ต้องการที่จะขายออกไปอยู่แล้วดังนั้นนะครับวิธีการที่ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์นำมาใช้นั่นก็คือการที่ให้คุณวางเงินดาวก้อนหนึ่งและเปลี่ยนจากที่คุณจะต้องผ่อนจากสถาบันการเงินมาผ่อนกับบริษัทผู้ประกอบการอสังหาแทนครับมีระยะเวลาที่กำหนดโดยในระหว่างนั้นผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์จะเข้ามาดูคุณอย่างใกล้ชิดเหมือนแทบปิงเลยครับคือดูอะไรรู้ไหมฮะดูว่าคุณมีโอกาสที่จะปลดเปลื้องภาระหนี้สินได้อย่างไรปิดบัตรเครดิตได้ไหมเดินบัญชีอย่างไรหรือทำอย่างไรที่จะสามารถทำให้สถาบันการเงินปล่อยกู้ได้นะครับผมโดยใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงห้า ปี หลายๆเจ้าเริ่มทำแล้วครับ อย่างเช่นเสนา Development เสนาเองเป็นคนที่ทำคอนโดมิเนียมราคา หนึ่งถึงสอง ล้านบาท เขาบอกว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มที่ซื้อเหล่านี้เนี่ยถูกธนาคารปฏิเสธสินเชื่อถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นกลุ่มคอนโดหรือบ้าน หนึ่งถึงสอง ล้านและ สามถึงห้า ล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะซื้อกันในราคานี้เนี่ยนะฮะ บางคนมีรายได้จำกัด ผ่อนเดือนหนึ่งได้ สามถึงสี่พัน บาท ก็ทำให้ธนาคารพาณิชย์ปฏิเสธสินเชื่อสูงมาก นี่เลยฮะเสนาก็เลยแก้วิธีการนี้ด้วยการเปิดบริษัทใหม่ที่ชื่อว่าเงินสดใจดี ก็คือเป็นสินเชื่อเช่าซื้อครับ คุณเข้าไปอยู่ในบ้านหรือคอนโดได้ทันที แล้วคุณทยอยจ่ายเงินกู้ให้กับบริษัทเงินสดทันใจ จนเงินต้นลดลงมาแบบที่ลูกค้าน่าจะสามารถขอสินเชื่อบ้านจากธนาคารพาณิชย์ ก็จะมีการส่งต่อลูกค้าครับให้กู้สินเชื่อจากสถาบันการเงินหรือธนาคารต่อได้ รวมทั้งยังมีบริการสินเชื่อเพื่อชำระค่าทำสัญญา และสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อลดภาระดอกเบี้ยด้วยอีกบริษัทหนึ่งครับ เป็นบริษัทของกลุ่มจึงรุ่งเรืองกิจ นั่นก็คือ Real Estate Development ครับ ไปเจรจากับ Non-Bank ครับ ให้มาช่วยเคลียร์หนี้บางประเภท หรือสร้างประวัติทางการเงินที่ดีให้กับลูกค้า แล้วก็อาจจะเข้าไปค้ำประกันให้นะครับ และเมื่อผ่านไป สี่ถึงหก เดือน ถ้าลูกค้าเคลียร์หนี้ได้มีสามารถการเงินที่ดีขึ้น ประวัติการเงินดีขึ้น สามารถยื่นขอสินเชื่อกับธนาคาร และโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยได้นะครับ ซึ่งหลักเกณฑ์การดูแลเรื่องหนี้สินก็จะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้าน อีกรายหนึ่งที่ทำครับนั่นก็คือ JustMatch นั่นเองครับเป็นสตาร์ทอัพของแสนสิรินะครับหลายคนที่ติดขัดเรื่องของการกู้ธนาคาร แล้วก็ไม่พร้อมในการกู้กลุ่มผู้ซื้อที่มีกำลังซื้อสูงและมีกำลังผ่อน อย่างเช่นคนที่มีอาชีพอินฟลูเอนเซอร์นะฮะขายของออนไลน์หรือว่าอาชีพใหม่ๆ แต่ว่ามีข้อจำกัดเรื่องของการขอสินเชื่อจากธนาคาร ก็ใช้วิธีเช่าซื้อที่อยู่อาศัย แล้วก็ปรับปรุงเครดิตจนสามารถเป็นเจ้าของบ้านได้ โดย JustMatch ก็จะหานักลงทุนนะเข้ามาทำหน้าที่เป็นเจ้าของทรัพย์ หรือว่าเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะที่ต้องการขายอสังหาริมทรัพย์ให้ง่ายขึ้น คนซื้อกับคนขายกับคนลงทุนมาเจอกันแน่นอนครับ มันก็ทำให้คนซื้อเป็นเจ้าของบ้านได้ ส่วนคนที่เป็นนายทุนนะหรือว่าเป็นนักลงทุนแล้วก็ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ผลตอบแทนหรือว่าขายบ้านขายคอนโดได้นั่นเองครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ ConnectTheDots เรามาทำให้ดูนะครับว่าผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์มีการปรับตัวในการเป็นผู้ปล่อยสินเชื่อแทนนะครับก่อนที่จะให้สถาบันการเงินนั้นรับลูกค้า และนำไปปล่อยกู้ต่อไปในภาวะที่ผู้ซื้อยังมีข้อจำกัด หรือว่ายังไม่สามารถกู้สถาบันการเงินโดยตรงได้ แต่วิธีการนี้ครับคุณผู้ชมครับมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน เพราะจริงอยู่แม้ว่าคนซื้อจะจ่ายเงินสูงกว่า เพื่อแลกกับการได้เข้าอยู่ในบ้านและคอนโด แต่เหตุการณ์ชักดาบ การไม่จ่ายเงิน การทิ้งบ้านทิ้งคอนโด ไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับ มันเป็นความเสี่ยงอีกเช่นกันครับผม แม้ว่าหลายบริษัทจะไม่ให้ทำเพื่อการเก็งกำไร เพื่อให้การอยู่อาศัยจริงเท่านั้น ดังนั้นก็ต้องรอดูครับว่าวิธีการนี้จะมีผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์นั้นนะครับ สามารถแก้ปัญหาลูกค้าที่กู้ไม่ผ่าน หรือจะช่วยเพิ่มยอดขายกับผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจึงนำมาฝากกันสำคัญสุดครับ เป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้ เพราะทุกการกระทำที่เกิดจากเรา แน่นอนครับ เราคิดว่าไม่เป็นอะไร แต่สุดท้าย เราไม่จ่ายหนี้เราจ่ายช้าเราจ่ายไม่ตรงเวลาเราจ่ายขั้นต่ำสุดท้ายมันก็มีผลต่อเครดิตบูโรแล้วก็มีผลต่อการขอสินเชื่อหรือทำธุรกรรมการเงินกับสถาบันการเงินหรือธนาคารนั่นเองนะครับและนี่คือสิ่งดีๆที่เรามาฝากกันนะครับผมกับ SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายๆและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดนะครับผมคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเรารวมทั้งคอนเทนต์ดีๆจาก ConnectTheDots ได้นะครับว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube นะครับ Podcast และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับที่ ConnectTheDots เราจะมีเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ